สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรมิ่งขวัญชาแนลทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่พลังแห่งความสุขและความสำเร็จ ทั้งในทางโลกและทางธรรมค่ะ มีคนบางประเภทจะกลัวความเงียบ ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลใดก็ตาม แต่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เมื่อค้นพบตัวตนของตัวเองแล้ว มักจะชอบทำตัวเงียบขึ้น พูดน้อยลง ฟังมากขึ้น คิดมากขึ้น และชอบอยู่คนเดียวเงียบๆ หรือแม้กระทั่งอยู่ในสังคมเขาก็จะเป็นคนพูดน้อยแต่ฟังมากขึ้น ความเงียบของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เมื่อคุณตื่นรู้ คุณจะเริ่มรู้สึกว่าตัวเองพูดน้อยลง คุณจะรู้สึกว่าอยากอยู่คนเดียวมากขึ้น คุณจะเริ่มใช้ความคิดมากกว่าคำพูด เมื่อผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือได้ตื่นรู้ ได้รู้จักตัวตนของตัวเอง ได้ตระหนักรู้ถึงความเป็นมาและเป็นไปของตัวเอง คุณจะเริ่มมีวุฒิภาวะมากขึ้น คุณจะควบคุมอารมณ์ ควบคุมตัวเอง และควบคุมสถานการณ์ได้ดีขึ้น ความเงียบของคุณจะใช้ประโยชน์ได้ ทั้งการเข้าสังคม และการใช้ชีวิตส่วนตัว การตื่นรู้ของผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้นเกิดจาก การที่คุณชื่นชอบในการปฏิบัติธรรม การนั่งสมาธิ ซึ่งเป็นพื้นเพจิตดั้งเดิมของคุณ ซึ่งก่อนหน้านั้นในวัยเด็ก คุณอาจจะยังไม่มีอุปนิสัยอย่างนี้มาก่อน แต่คุณอาจจะเริ่มมาเป็น เมื่อคุณได้เจอบททดสอบมากมาย นั่นคือจุดเปลี่ยนที่ทำให้คุณนั้นได้หันเหมาศึกษาในเรื่องราวของการใช้ชีวิต ในเรื่องราวของพระพุทธศาสนา ในเรื่องราวของการทำดี การทำชั่ว เหตุและผล กรรมดี กรรมชั่ว ซึ่งคุณนั้นได้ประสบพบมาทำให้คุณอยากจะค้นพบความจริง ทำให้คุณนั้นเริ่มทำตัวเองเงียบลง บางคนอาจจะปลีกตัวออกมาจากสังคม แต่คุณรู้ดีว่าการที่คุณเงียบนั้น การที่คุณไม่ตอบสนองโดยที่ไม่ใช้อารมณ์ ไม่ได้เป็นเพราะคุณไม่เข้าใจสถานการณ์ ไม่ใช่ว่าคุณกลัว และไม่ใช่คุณนั้นโง่ แต่เป็นเพราะคุณรู้ดีว่า ในสถานการณ์นั้นคุณไม่ควรที่จะโต้ตอบเลย เพราะยิ่งพูดไป ยิ่งโต้ตอบไป คุณยิ่งจะเสียเปรียบ คุณยิ่งดูด้อยค่า การอยู่นิ่งๆ เป็นฝ่ายเฝ้ามองและฟังนั้นดีที่สุด คอยเก็บข้อมูล เก็บรายละเอียด รวบรวมเพื่อจะได้แนวทางการแก้ปัญหา การที่เรานิ่งเงียบ จะทำให้เรามีสมาธิ ทำให้เราเกิดสติและปัญญา และนั่นเป็นปัญญาที่ทรงพลัง เพราะผ่านการครุ่นคิด ไตร่ตรองอย่างดีแล้ว การครุ่นคิด ความสุขุม การถ่อมตน ไตร่ตรองอย่างละเอียดรอบคอบ มีสติ ไม่ตื่นตระหนก ความสงบภายใน จะทำให้คุณเป็นเหมือนน้ำที่นิ่งสงบ จนตกตะกอนใสแจ๋ว นั่นทำให้คุณมองปัญหาได้ทะลุปรุโปร่งขึ้น หาตัวปัญหาเจอง่ายขึ้น จัดการกับปัญหาได้ดีและถูกต้องขึ้น คนเงียบไม่ใช่คนโง่ แต่คนเงียบคือคนที่มีสมาธิ มีสติและปัญญา การที่ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือเงียบ ก็เพราะเขาหยุดใช้เสียงรบกวนจิตใจของตน เพื่อที่เขาจะได้ใช้สติในการวิเคราะห์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างถูกต้อง วิเคราะห์ผู้คนที่อยู่ตรงหน้าได้อย่างถูกต้องนั่นเอง ความเงียบอาจจะเป็นการสื่อสารอย่างหนึ่ง เป็นการสื่อสารโดยไม่เปล่งเสียง แต่มันจะทรงพลังและดังมากกว่าการเปล่งเสียง เพราะความเงียบจะช่วยให้เรารักษาความสงบนิ่งได้ในทุกสถานการณ์ หรือแม้ในสถานการณ์ความขัดแย้ง เราก็จะใช้ความเงียบในการสื่อสารเพื่อสร้างความเข้าใจ หลบหลีกความรุนแรง หลบหลีกการปะทะ ซึ่งมันไม่ได้ส่งผลดีอะไรเลย ความเงียบส่วนมาก จะเป็นการสื่อสารที่ดี และคนเงียบส่วนมากก็จะมีการสื่อสารที่ดี เพราะก่อนที่คนเงียบเขาจะพูดอะไร มันต้องผ่านการไตร่ตรอง กรองแล้วกรองอีก เพื่อจะให้การสื่อสารนั้นมีประสิทธิภาพ หากคนเงียบพูดขึ้น นั่นหมายถึงความจริง ในขณะที่คนที่พูดมาก ยิ่งพูดมาก ความจริงยิ่งน้อยลง ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เมื่อชีวิตผ่านบททดสอบมามาก เขาจะกลายเป็นคนที่เงียบขึ้น พูดน้อยลง คิดเยอะขึ้น ฟังมากขึ้น และหากอยู่ในสถานการณ์ที่เลวร้าย หากผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือ ได้พูดอะไรขึ้นมา คำพูดของเขาจะทรงพลังที่สุด เขาจะไม่พูดมาก แต่คำพูดเพียงน้อยนิดของเขานั่นแหละ ที่จะพลิกสถานการณ์ คนที่มีกากบาทกลางฝ่ามือที่มีลักษณะเงียบสงบ จะดูทรงพลังที่สุด เรามักจะพบได้ในผู้นำ ครูบาอาจารย์ นักปฏิบัติ นักบวช และผู้นำในหลายๆสาขาอาชีพ พลังของความเงียบ คนที่ชนะตัวเองได้นั้น ถือว่าเป็นสุดยอดคน การควบคุมตัวเองได้ มักจะส่งผลให้เราควบคุมสถานการณ์ได้ด้วย นั่นหมายถึงเราสามารถที่จะนำทางกำหนดสถานการณ์ไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการได้ เรามักจะเห็นคนเงียบประสบความสำเร็จในชีวิต และส่วนมากมักจะประสบความสำเร็จแบบมั่นคงยั่งยืนเสมอ เป็นเพราะอะไรด้วยสาเหตุอะไร ข้อ 1 เรามักจะพบว่าผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือที่ประสบความสำเร็จในชีวิตนั้น มักจะเป็นคนนิ่งเงียบและสุขุม พวกเขาเป็นนักวางแผนชีวิตที่หาตัวจับยากมาก แบบแผนโปรแกรมชีวิตของเขา จะถูกกลั่นกรองวิเคราะห์มาอย่างละเอียดเฉียบคม โดยผ่านสมาธิและความเงียบ จนเกิดสติปัญญา ไปสู่การตกผลึกทางความคิด กลายเป็นแผนการที่สุดยอดของการวางแผน ข้อ 2 การที่เขาอยู่เงียบๆ อยู่เพียงลำพัง จะทำให้เกิดสมาธิ สมาธิจะก่อให้เกิดจินตนาการเกิดความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆขึ้นได้ ข้อ 3 คนเงียบ มักจะเป็นผู้ที่ไตร่ตรองก่อนที่จะพูด เพราะเขามีเวลาในการที่จะไม่ใช้เสียงรบกวนสมาธิ เขาจะมีสมาธิและมีสติมีปัญญาระมัดระวังคำพูด จะเน้นเนื้อหาที่สำคัญ พูดแต่วัตถุประสงค์เป้าหมายที่สมควรที่จะพูด ข้อ 4 คนเงียบ มักจะเป็นผู้ที่มีจิตที่สงบ สามารถที่จะรับข้อมูลได้ดี เขาจะไม่พูดมาก แต่เขาจะฟังมาก คอยเก็บข้อมูลได้มาก หากเจอบุคคลที่เขาสนใจต้นแบบที่น่าสนใจ เขาจะเก็บข้อมูลรายละเอียดได้ลึก และสามารถเลียนแบบความสำเร็จหรือเลียนแบบคนสำเร็จได้ดี ข้อ 5 คนเงียบจะสามารถจัดการตัวเองและผู้อื่นได้ดี การที่เขาอยู่เงียบๆ เขาจะได้ฟังเสียงความคิดเสียงหัวใจของตัวเอง จะมองเห็นมุมอ่อนแอเห็นจุดเข้มแข็งของตัวเอง และนำสิ่งเหล่านี้ไปเปรียบเทียบกับผู้อื่นทำให้เขาเข้าใจและรู้จักผู้อื่น รวมทั้งรู้จักตน สามารถที่จะจัดการกับความสัมพันธ์ได้เป็นอย่างดี ข้อ 6 ผู้ที่มีความเงียบเขาจะรู้จัก รู้กาละ รู้เทศะ เข้าใจสถานการณ์ จากการที่เงียบ เขาจะคอยสังเกตการณ์ รู้สิ่งใดควร สิ่งใดไม่ควร และปฏิบัติตัวได้ดีถูกต้องในทุกสถานการณ์ ข้อ 7 เขาจะควบคุมตัวเองได้ดี และเมื่อเกิดเหตุการณ์เฉพาะหน้า เขาจะรู้ว่าเขาควรที่จะวางตัวอย่างไร เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายในสถานการณ์นั้นๆ ไม่ว่าจะทำอะไร เขาจะโฟกัสที่เป้าหมาย ข้อ 8 คนเงียบ จะรู้จักคัดคน คัดเพื่อน คัดสิ่งแวดล้อม เขาจะพิจารณาหาคนที่จะเข้ามาใกล้ตัวเองได้ดีที่สุด เขาจะมีเพื่อนน้อย แต่เน้นคุณภาพ เพื่อนที่มีวิสัยทัศน์คล้ายคลึงกัน เพื่อนที่สามารถพึ่งพากันได้ คนในชีวิตหรือเพื่อนที่จะนำความเจริญมาสู่ชีวิตของเขา ข้อ 9 ผู้ที่มีความเงียบ มักจะได้รับความไว้เนื้อเชื่อใจ และได้รับมอบหมายให้ทำในสิ่งที่สำคัญอยู่เสมอ เพราะบุคลิกเงียบไม่พูดมาก ทำให้เขานั้นได้รับความนับถือ ได้รับความไว้วางใจ ข้อ 10 ความเงียบ ทำให้เขานั้น เป็นผู้ฟังที่ดี เพราะมีเวลาฟังมากกว่า จึงสามารถที่จะเก็บรายละเอียดในทุกๆเนื้อหาในทุกๆสถานการณ์ ในคนทุกคน แล้วนำมาวิเคราะห์ ได้อย่างถูกต้องแม่นยำ นี่คือ เหตุผลที่ทำให้ คนเงียบมักจะประสบความสำเร็จในชีวิต การถอยเข้าสู่สภาวะความเงียบงัน เพื่อใช้สมาธิ ใช้ความสงบ ในการคิดวิเคราะห์ถึงเป้าหมาย และวิธีการมุ่งสู่เป้าหมายของชีวิตนั้น เป็นสิ่งที่จำเป็นมาก เพราะความเงียบจะทำให้เราเกิดสมาธิ เมื่อมีสมาธิเราจะมีสติและปัญญา สามารถที่จะจัดการ กับวิธีการดำเนินงานได้เป็นอย่างดี เมื่อฟังมาถึงตอนนี้ เราผู้มีกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ส่วนมาก มักจะชอบอยู่กับความเงียบ มักจะชอบอยู่กับตัวเอง มักจะมีลักษณะ introvert หรือโลกส่วนตัวสูง ขอให้ผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือทุกคน จงสบายใจได้ ว่าคุณนั้นมาถูกทางแล้ว เพราะการที่เราสามารถเป็นคนเงียบขึ้นได้นั้น ส่งผลดีต่อสมองและสุขภาพของเราอย่างน่าทึ่ง ซึ่งนักวิทยาศาสตร์ได้พิสูจน์มาแล้ว โดยส่วนตัวของคุณเอง คุณคิดว่าความเงียบของคุณส่งผลดีต่อคุณบ้างไหม คุณลองคิด และมันส่งผลดีต่อคุณในเรื่องใดบ้าง ลองแชร์มาเล่าสู่กันฟัง คุณเป็นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ ที่ มีความเงียบหรือไม่ คุณชอบความเงียบบ้างไหม และเพราะอะไร คุณถึงชอบความเงียบ มีการทดลองโดยการนำหนูมาทดลองใช้เสียงต่างๆ โดยมีความเงียบด้วย ตัวที่ใช้เสียงต่างๆเป็นตัวกระตุ้นนั้น ปรากฏว่าเซลล์สมองไม่มีการพัฒนาใดๆเลย ส่วนหนูที่อยู่กับความเงียบในระยะเวลา 2 ชั่วโมงทุกวัน เซลล์สมองส่วนที่ทำหน้าที่จดจำได้มีการพัฒนาอย่างเห็นได้ชัด นี่เรียกได้ว่าความเงียบช่วยให้เกิดการพัฒนาเรื่องความจดจำ ดังนั้นผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ หากท่านกำลังฝึกนั่งสมาธิ ฝึกทำสมาธิ หรือทำสมาธิอยู่เป็นประจำ ขอบอกว่าคุณได้มาถูกทางแล้ว อย่างน้อยนี่ก็คือการพัฒนาเซลล์สมอง ที่ทำให้สมองเราทำหน้าที่จดจำได้ดีขึ้น ซึ่งนั่นคือเราลดความเสี่ยงการเป็นโรคอัลไซเมอร์ได้ไปอีกส่วนใหญ่ส่วนหนึ่งนั่นเอง เราผู้ที่มีกากบาทกลางฝ่ามือ เราคือผู้ที่มีส่วนดีในหลายๆเรื่อง หากคุณกำลังกลายเป็นผู้ที่เงียบลงไป และเป็นผู้ที่ฟังเสียงโลกภายในมากขึ้น คุณได้มาถูกทางแล้วสำหรับคลิปนี้ถ้าใครถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องมิ่งขวัญชาแนลด้วยนะคะ และอย่าลืมถ้าใครยังไม่กดติดตาม มากดติดตามเป็นกัลยาณมิตรกันค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ